สวัสดีค่ะอ่ะ มาละทุกคนนะคะเราก็ มาเจอกันกับโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ โอ้สุดยอดมากอ่ะ อันนี้คืออะไรคะอันนี้คือมาเรียนเก็บกดเก็บกดจากอะไรคะลูกเรียนเยอะเกินไปหรือว่าอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเช็คนิดนึงว่า มันโอเคนะคะก็วันนี้เราเรียนกันเรื่องของกราฟกับชาร์ตใช่ไหมคะลูกเนาะ ซึ่งกราฟกับชาร์ตเนี่ยเราเรามีเรียนอะไรบ้างอะเราเราเคยเรียนแผนภูมิอะไรคะ เรามีแผนภูมิแบบไหนบ้างคะลูก เงียบเลยเรามีแผนภูมิแบบไหนบ้างอันนี้ไปไปไปดูกับคณิตศาสตร์นะ แผนภูมิเศษส่วนแผนภูมิแบบเราจะมีแบบเป็น pie chart ถ้าเป็น pie chart ก็เป็นวงกลมใช่ปะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีอ่าสิ่งที่เป็น เส้นๆแล้วมันบอกขึ้นลงได้เขาเรียกว่าอะไรคะ เออกราฟเส้นเรียกว่าอะไรคะ กราฟเส้นเรียกว่าอะไรคะอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเช็คดูนิดนึงอ่ะได้อยู่ได้อยู่ น้องบีช่วยเข้าไปคอมเมนต์หน่อยลูกบีทรงเอ อ่ะได้อยู่ค่ะได้อยู่ค่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ขอกดแชร์นิดนึงค่ะ ไม่มีใครแชร์พี่กดแชร์เองด้วยตัวเองเลยค่ะ นะคะ อ๋อเป็นภาษานี้อะ สวยอยู่สวยอยู่แปลว่าไม่สวย สวยอยู่แปลว่าอะไร สวยอยู่ว่าเออใช่อ่า มันมันได้แล้วค่ะมันได้แล้วค่ะเออ อยู่ในเฟซเพื่อนห้าพันค่ะ ใครใครดูมีใครดูมีพวกเราอะดู จริงเหรอเอ้าช่วยเปิดสิคะมันจะได้ไม่มันจะได้ไม่เท่ากันหนึ่งคนเร็วๆช่วยเปิดแล้วทำไมอะ คืออะไรให้พวกเราช่วยเปิดกันเอง ให้พวกหนูช่วยเปิดกันเองอ่ามา อ่า publish แล้ว แชร์กันเองเปิดกันเองอ่ะ ใช่ใช่เอาโอเคค่ะมา ปังปอนช่วยเปิดลูกปังปอนเล่น Facebook ไหมครับเจฟช่วยเราเร็วเร็วอะตอมช่วยเปิดเร็วอ่ะน้องบุ๊กน้องบีชอ่า แล้วน้องน้องโอ๊ตนะคะวันนี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องของ line graph ก็คืออะไรเป็นกราฟแบบไหน กราฟเออเป็นลาย มัน <laughs> ไม่ได้เป็นลายไม่ได้แบบลอลอลิงสระอายอยักษ์แต่ว่ามันเป็น L I N E นะคะอันเนี้ยวันมันจะไว้บอกอะไรรู้ป่ะ line graph บางทีมันไว้บอกเทรนด์บอกเทรนด์คืออะไรคะ เทรนด์คืออะไรลูก เทรนด์เทรนด์เฮ้ย เกือบถูก กระแสคือ current เคยเรียนปะ current current อ่า เออ currently แปลว่าปัจจุบันอ่านั่นแหละนะคะ เด็กๆดูค่ะ current นะคะ คืออะไร กระแส เออ มันแปลว่าปัจจุบันก็ได้ แต่ทีนี้พี่กำลังพูดถึงคำว่า เฮ้ย line graph บางครั้งเขาไว้ในการบอกเทรนด์เทรนด์แปลว่าอะไรอะเทรนด์คืออะไร เฮ้ย ตอนนี้เป็นแบบ in trend ไม่ใช่ train รถไฟ อย่า เทรนด์แปลว่าอะไร พี่กำลังถามว่าคำว่าเทรนด์แปลว่าอะไรเทรนด์ฮะ ความนิยมดีมาก แนวอะไร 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 แนวโน้มจดไปเลยลูก เออ อ้าว เทรนด์แปลว่าแนวโน้มนะคะ ทีนี้เนี่ย เวลาถ้าเราทำเรื่องกราฟคำศัพท์ที่เราต้องรู้อย่างหนึ่งคือเรื่องของการขึ้นและ ขึ้นและ ขึ้นและลง ขอคำว่าขึ้นและลงนิดหนึ่งในภาษาอังกฤษ ตัวที่ใช้บ่อยๆกับกราฟคือเรื่องอะไร อย่ามา up and down ไม่ใช่จังหวะชีวิต <laughs> ข้างหลังขำว่าไง up and down อย่าตอบเลยดีกว่า <laughs> ใช่ไหมตอมตอมขำแบบเขาขำแบบหน้าสีหน้าเขาสายตาเขาเยาะเย้ยแบบอย่าตอบเลยดีกว่า ถ้าจะตอบแบบนี้ ฮะ อ้าวเร็วเร็วเร็วคืออะไร คือคำว่าอะไรขึ้นและลง ฮะ ขึ้นและลง เร็ว ที่ไม่เอา up กับ down เจ็บเจ็บลูกเจ็บ ลิฟต์ยกอะนะ ยก weight อะนะ เฮ้ย เอานี้เอา in in เอา in อะไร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 แปลว่าขึ้น in อะไร เร็วเร็วเร็วเจ็บได้เปล่า มีความหวังกับพวกเราเนี่ยแหละ in อะไรเร็ว ตัว C มาแล้ว เร็วเร็วเร็ว น้องกา ดูเร็วนะโมดูเร็วลูก อ่ะ in อะไร in อะไรเร็ว in อะไรอ้าวพี่ว่าอีกตัวหนึ่งเร็ว อะไรนะ ใช่ increase แปลว่าขึ้น ได้ยัง ได้ยัง increase เออ ดีมาก จดค่ะจด อ่า จดค่ะ ขึ้นคือ increase ลดคือ decrease เฮ้ย พอเวลาภาษาอังกฤษเห็นคำว่าดี เห็นคำว่าดีเป็นไง เออ ส่วนใหญ่เห็นคำว่าดีจะแปลว่าไม่ดี โอเคไหมคะ หืม ฮะ เออ เห็นคำว่าดีจะแปลว่าไม่ดี ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น หรือแปลว่าเอาออกไป เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ ทีนี้ในการขึ้นโลกนะคะ ในการขึ้นนะคะ เราก็จะต้องมีอ่ะเราจะมีประธานอะไรขึ้น สมมติราคาขึ้นอย่างเงี้ย เราก็แบบว่าเป็นเป็นคำราคาภาษาอังกฤษว่าอะไร ราคา ราคาเวลา เออ เวลาไปโลตัสชอบเห็นอะไรอะไร ถูกทุกวัน เออ low price ก็เห็นไหม เราก็จะจำได้เนี่ย ตรงเนี้ยเราก็ the price ใช่ป่ะ เออ เราเราโปรโมทให้เขาเหรอคะ อ่า the price เฮ้ย the price the price เพิ่มขึ้น อ่ะ เพิ่มขึ้น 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 เราก็ increase ถูกป่ะ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่า เวลาเราเพิ่มเราจะใช้ tense อะไร เราจะใช้ tense อะไร ถูกไหมอ่ะ หนูจะใช้ tense อะไรลูก ใช้ tense อะไรคะ สมมุติว่ากรณีพี่พูดถึงอดีตเป็นปีพอเป็นปีคศในอดีต พี่ต้องใช้ verb ช่องเท่าไหร่สองดีมาก แต่ทีนี้ถ้าพี่บอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ราคามันเพิ่มขึ้น เมื่อเร็วๆนี้พี่ใช้ภาษาอังกฤษว่าอะไร เมื่อเร็วๆนี้ เมื่อเร็วๆนี้ re อะไรนะ re อะไร re อะไร เออ เฮ้ย สุดยอดตอบได้ด้วย recent recently จำได้ปะเมื่อเร็วๆนี้คือใช้คำว่า recently อ่ะ พี่ถามนิดนึง อ่านโน้ตเป็นความรู้ไว้ว่าอันนี้คือเร็วๆนี้คือคำว่า recently นะคะ ใช้ tense อะไร โอ้ recently เร็วๆ อย่าให้ผิดหวัง ใช้ tense อะไร recently ใช้ tense อะไรลูกอย่าให้ผิดหวัง น้องก้า น้องบีช อย่าให้ผิดหวัง recently มันเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นแบบเมื่อเร็วๆนี้อะ
ใช้ tense เอ่อ past tense
past tense เกือบถูก แต่มันแบบมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้มันมันมีลิงก์มาถึงปัจจุบัน มันมีลิงก์มาถึงปัจจุบันเพราะมันเพิ่งเกิดขึ้นมาเร็วๆนี้ present perfect จำไว้เลย บางครั้งเราเห็น recently เราคิดว่ามันอาจจะเป็นอดีต แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ลักษณะของการออกข้อสอบ recently ถ้าจะเอาถูกต้องจริงๆ ต้องใช้กับ present perfect book ครับ present perfect เร็ว present perfect present perfect โครงสร้างคืออะไรลูก โครงสร้างคืออะไรครับ เร็วเร็วเร็วอดีตจนถึงปัจจุบันหรือว่าเกิดแล้วจบแล้วแต่ผลของการกระทำยังคงอยู่ ประธานบวกอะไรคะ บวกอะไรคะ บวกอะไรคะ สู้ๆค่ะ เร็วเลย present perfect สู้ๆค่ะ present perfect ลูก อย่าทำให้พี่ผิดหวังเร็ว อะไรตืดตืดบวก verb ช่องเท่าไหร่อะตอมคันปากอยากตอบแล้วอะตอมคันปากอยากตอบแล้ว verb ช่องสองเป็นอดีต เร็วอะตอมคันปากอยากตอบแล้วอะตอมอามาเร็วไม่ต้องเกาตอบ ตอบมาเลย คืออะไร has have บวก verb ช่อง ช่องสาม โอเคไหมลูก has have บวก verb ช่องสามเนี่ยเราก็ใช้อย่างนี้เลย the price ใช้ has หรือ have ลีโอครับ present perfect โครงสร้างคืออะไรครับ เร็วเร็วเร็ว เร็ว present perfect คือ has have บวก verb ช่อง เออ ก็อย่างเงี้ย มันจะเลยไหมอ่ะ อ่ะ เด็กๆ บุ๊กครับ verb ช่องสามทำไงครับ บุ๊กครับ verb ช่องสามทำไงครับ เขียนแล้วปิดด้วยอะ ทำยังไงคำว่า increase ถ้าจะให้เป็น verb ช่องสามต้อง ต้องทำยังไงครับ verb ช่องสามมาทำให้ตัวนี้เป็น verb ช่องสามต้องทำยังไงลูก เติม เออ แต่มันมี e อยู่แล้วไง เออ โอเคไหมฮะ ได้นะ วันนี้ทุกคนเดี๋ยวลืม present perfect นะครับ และทีนี้พี่ให้นิดหนึ่งมันจะมีคำบุพบท หนูจำไว้เลยคำว่า increase ใช้กับอะไร อันนี้จะไปถึงอนาคตที่หนูอาจจะไปส่งไปสอบเขียนก้งเขียนกราฟนะคะ ก็คือว่า มันจะใช้อย่างนี้ from จุดๆๆขึ้นจากเท่านี้เป็นเท่านี้ใช้ from จุดๆอะไรลูก บุพบทอีกตัวหนึ่ง from ไปคู่กับอะไรคำว่า from ไปคู่กับ from ไปคู่กับ ขึ้นจาก ห้า เป็น สิบอะ from five จุดจุด ten ดีมากจำนะคะ from คู่กับ to มันเป็นคำคู่ค่ะ นะคะ และทีนี้ถ้าพี่จะบอกว่า เฮ้ย มันขึ้นมาตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พี่ใส่อะไรอะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะบอกว่าพี่บอกว่าราคาขึ้นมาตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พี่ก็บอกว่า the price has recently increased เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จุดจุดจุดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เงียบมากเลยเจ็บเดาไหมเจ็บ เออกี่เปอร์เซ็นต์ก็ช่างมันเถอะจำนะคะ ถ้าเป็นช่วงห่างเราใช้ by ค่ะลูกนี่คือหัวใจของ ตรงนี้ว่า เฮ้ย มันใช้ by โอเคไหม by by ก็คือเป็นช่วงห่างสมมตินี่ ดู นี่คือการขึ้นการลงนะคะ สมมติการขึ้น ใช่ไหม การขึ้นนะคะ จุดนี้คือ from x to y ขึ้นจาก x เป็น y นะ อ่ะ from x to y แล้ว by คืออะไร by คือ y ลบ เออ y ลบ x เข้าใจยัง เออ by ลบ x ซึ่งอันนี้ถ้าหนูจะไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ แล้วแต่หนูเลย แต่จริงๆ คือพี่ต้องการจะสอนว่า by มันคือเนี่ย คือจุดตรงเนี้ย จุดของ y ลบกับ x อะเข้าใจไหมคะ เออ โอเคเลย อ่ะ เนี่ย วันนี้จะได้ความรู้ตรงนี้ว่าเวลาทำนะคะ ในเรื่องของการขึ้นการลดนะคะ from to แล้วก็ by จะได้เข้าใจว่าเออมันใช้อย่างไรอ่ะวันนี้ได้ไหมลูกอ่ะแล้วศัพท์ที่หนูได้วันนี้ increase แปลว่าอะไรคะ increase เพิ่มขึ้นแล้วถ้าลดลงล่ะ decrease โอเคไหมและ trend วันนี้แปลว่า trend แปลว่าอะไรนะ เออ แนวโน้มแล้ววันนี้มันมีที่สอนไปอีกคำหนึ่งอ่ะที่แปลว่ามีแนวโน้มอ่ะอะไรลี่ลี่อะไรลี่ลี่มีแนวโน้มมีแนวโน้ม likely ดีมาก likely ไม่ได้แปลว่าชอบแต่แปลว่ามีแนวโน้มกล้าครับ likely แปลว่าอะไรครับ likely แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีแนวโน้มแต่ที่บอกว่าเร็วๆนี้คือคำว่า re อะไรครับ re อะไรครับ recently โอเคอ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้แล้วนี่ก็ห้าโมงแล้ว รู้ปะมีความสุขใช่ไหมที่ได้มาเรียนที่นี่ พี่คิดอย่างนั้นแหละ <laughs> โอเคอ่ะโอเคค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายทางบ้านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะอ้าวทำเพิ่มโอ้ของนโมต้องลงไปทำคณิตศาสตร์เพิ่มกับพี่ เดี๋ยวพี่จะบอกวิธีแล้วหนูเอาไปคิดเองนะครับ